มาดามแป้ง เตรียมลาประธานการท่าเรือ เปิดทางนั่งนายกสมาคมบอล ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์ดังเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า นวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยและว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เตรียมลงจากตำแหน่งประธานสโมสรการท่าเรือ FC ในเกมนัดสุดท้ายของเลกแรกฤดูกาล 2023/24 ในวันที่ 25 ธันวาคม 2566 มาดามแป้งเพิ่งแถลงข่าวใหญ่เปิดตัวชิงตำแหน่งนายกสมาคม และเปิดตัวทีมสภากรรมการอย่างยิ่งใหญ่ทั้ง 18 ราย เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ภายใต้สโลแกน Better Together เพื่อกู้วิกฤตและพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ดีขึ้น นั่นเฮ็ดให้มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการเตรียมอำลาตำแหน่งประธานสโมสรการท่าเรือ FC ในเกมนัดสุดท้ายของเลกแรกฤดูกาล 2023/24 ในวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม 2566 ซึ่งแมตช์นั้นการท่าเรือ FC สิขอสลับมาเล่นเกมเหย้าในแพทสเตเดียมพบกับราชบุรี FC ซึ่งต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกอีกเทื่อง ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
หากใครกำลังมองหาเว็บสำหรับการพนันบอล เราขอแนะนำ Soccer 99 สุดยอดเว็บไซต์แทงบอลออนไลน์สำหรับคอบอลเว็บเดิมพันครบวงจรที่เปิดให้บริการหลากหลาย แทงบอลครบทุกลีก ทั้งบอลเต็ง บอลสด บอลชุด และบอลสเต็ป แทงได้ตั้งแต่ 2 ถึง 15 คู่ และมาพร้อมกับโบนัสคืนค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 0.5% แทงได้ไม่มีขั้นต่ำ เรทราคาน้ำที่ดีที่สุด สามารถสนุกได้ทุกที่บนโทรศัพท์มือถือ มั่นใจทุกการเดิมพัน ไม่ผ่านเอเย่นต์การันตีความมั่นคง ปลอดภัย สร้างรายได้ง่ายๆ มีแอดมินให้คำแนะนำตลอด 24 ชั่วโมง อย่าช้ารีบมาสมัครสมาชิกแล้วมาสนุกกันกับ Soccer 99